ตอนนี้ผมกำลังอยู่บริเวณดอยหัวหมดนะครับ ซึ่งสูงกว่าจากระดับน้ำทะเลประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เมตรนะฮะ ดอยหัวหมดนี้ก็จะมาชมวิวทะเลหมอกและพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ
หันหลังไปดิหันหลัง ท่านี่แหละแต่หันหน้าทางอื่น
ที่เห็นไกลๆนั่นจะเป็นตัวเมืองอุ้มผางนะ
เฮ้ยเอาขาก้าวขึ้นมาข้างหน้าแบบเมื่อกี้ก้าว ก้าวลงไปข้างล่างก้าวเลย พัดเอาขาข้างก้าวข้างหน้าก้าวลงไปข้างล่าง ดีๆกดมาเลย หันหน้าทางนี้ดีวะ
อ่าตอนที่มาก็จะเป็นช่วงออกพรรษาพอดีนะครับชาวอุ้มผางก็ ตักบาตรเทโวนะครับนี่ ก็แห่พระพุทธรูปรอบเมือง แล้วก็ตักบาตรดอกไม้น้องข้าวปลาอาหารแห้ง ตอนนี้เราหยุดพักการกลางทางนะครับที่บริเวณ แขวงการทางบ้านอุ้มเปรี้ยมนะครับผม ที่นี่ก็จะมีห้องน้ำนะมีร้านอาหารขายด้วยนะ กลางทางนี่คือกลางทางที่จะไปเข้าอุ้มผางนะครับ ส่วนที่เห็นอยู่ไกลๆนั่นจะเป็นศูนย์อพยพ ชาวพม่านะครับ ซึ่งหนีจากประเทศพม่าเข้ามาซึ่งเป็นช่วงที่ที่มีสงครามนะ บ้านก็จะปลูก ตามเชิงเขานะลดหลั่นกันไป อ่าตอนนี้ก็อยู่บริเวณน้ำตกพาเจริญนะครับผม น้ำตกพาเจริญนี่ เป็นน้ำตกหินปูนนะฮะ มีทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด ชั้นนะครับ นับชั้นย่อยๆไปเรื่อยๆนะ ชั้นบนสุดนะครับ แล้วก็นับชั้นย่อยๆลงมาทั้งหมดโดยประมาณ เก้าสิบเจ็ด ชั้น โทษทีนะครับ คนเล่นน้ำอยู่เลย ที่เห็นอยู่นี่ก็คือน้ำตกทาราลักษ์นะครับผมน้ำตกระหว่างทางนะครับก่อนถึงน้ำตกพาเจริญประมาณสักสิบนาทีนะครับ บนน้ำตกธารารักษ์นี่ก็จะมีเจดีย์สีทองอยู่นะครับ พาไปดูเจดีย์สีทอง มุมนี้จะไม่ค่อยเห็นนะครับผม